อ๋อมเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพเวลาเกิดอาการบาดเจ็บหรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอเพราะใช้ร่างกายหนักทุกส่วนเวลาเจ็บปวดกล้ามเนื้ออ๋อมก็จะฉีดสเปรย์เพื่อลดอาการเจ็บปวดชั่วคราวเท่านั้นแบบนี้มาเรื่อยๆก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรจนวันหนึ่งอ๋อมรู้สึกว่าอาการบาดเจ็บเข่าของอ๋อมเริ่มหายช้ากว่าเดิมและเป็นหนักกว่าทุกครั้ง
เวลา ทำ จน
จนรู้สาเหตุว่าเกิดจากการใช้งานหนักซ้ำๆและไม่ได้ดูแลอะไรเลยเลยมาศึกษาจริงจังแล้วเจอว่าถ้าอ๋อมไม่รีบดูแลสุขภาพตัวเองตอนนี้ข้อเข่ากล้ามเนื้อและกระดูกอาจจะหมดสภาพก่อนวัยอันควรอ๋อมได้มาลองทานน้ำมันงาดำของ
อ๋อม จน
Bruda Oil ตัวนี้เลย เขาเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นชนิดแคปซูลที่เขามีเซซามินที่พบในงาดำเท่านั้น เขาจะช่วยยับยั้งการทำงานของสารที่ทำให้เกิดการสลายตัวของกระดูกอ่อน ช่วยรักษาอาการปวดการอักเสบ และการเสื่อมของข้อต่างๆเป็นหลักเลยแถมยังช่วยบำรุงหัวใจ
แถม
บำรุงตับและไตและสุขภาพด้านอื่นอีกด้วย ทานง่ายครั้งละหนึ่งเม็ดในช่วงเวลาเช้าและเย็น ทานไปสักพักแล้วอ๋อมรู้สึกได้เลยค่ะว่าไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บระหว่างแข่งหรือระหว่างซ้อมเลย อาการปวดเมื่อยเบาลงทำให้อ๋อมได้โฟกัสกับการซ้อมและการแข่งได้อย่างเต็มที่ Bruda Oil น้ำมันงาดำตัวนี้กลายเป็นตัวช่วยที่ดูแลสุขภาพร่างกายข้อเข่าของอ๋อมได้มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาข้อเข่าเหมือนกันอ๋อมแปะช่องทางของแบรนด์ไว้ให้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะ